สวัสดีผู้บุกเบิกทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ แปดพันสองร้อย เพชรฟรีใน patch สองจุดห้า ที่สายฟรีไม่ควรพลาด จะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายเกณฑ์ในการคำนวณกันก่อนนะครับสำหรับเกณฑ์ในการคำนวณเราจะเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน และสิ้นสุดวันที่ สอง ตุลาคมครับ ตามระยะเวลาของตู้นายพลเฟยเซียว รวมระยะเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบสอง วัน ซึ่งข้อมูลที่จะใช้ในการคำนวณต่อไปนี้จะเป็นข้อมูลทางสถิติ และก็ข้อมูลที่มาจาก Official เพราะฉะนั้นคุณสามารถมั่นใจได้เลยว่าปริมาณ Stellar Jades ที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นปริมาณ Stellar Jades ขั้นต่ำแน่นอน และครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งอื่นๆ เพราะว่าทาง Official เนี่ยได้แจ้งปริมาณ Stellar Jades ออกมาชัดเจนมากๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มกันที่ในส่วนแรกกันก่อน ในส่วนของกิจกรรมครับ Luminary War Dance Ceremony ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักของ Patch เวอร์ชันนี้เลย โดยกิจกรรมเนี่ยจะสามารถเริ่มเข้าร่วมได้ตั้งแต่อัปเดต Patch เวอร์ชัน สองจุดห้า เข้ามาเลยครับ แล้วก็เงื่อนไขในการเข้าร่วมเนี่ยง่ายมากๆ แค่คุณมี Tier Base Level มากกว่า Level ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป ก็สามารถที่จะเข้าร่วมตัวอีเวนต์นี้ได้แล้วนะครับสำหรับของรางวัลเนาะก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือตัว Stellar Jades นะครับ จะได้ทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย บวกกับ เจ็ดร้อยสามสิบ จะกลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ Stellar Jades กันแบบจุกๆเลยนะ แล้วก็ยังมีตัว Eidolons ของ March เซเว่น แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงน่ารักเป็นช้างน้อยสีชมพูเหมือนชบาแก้ววันนี้แจกอีกด้วยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันนะครับสำหรับกิจกรรมถัดไปนะครับ Festive Revelry ซึ่งกิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมย่อย ก็คอนเทนต์เนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการแก้ puzzle โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนเป็นต้นไปสำหรับเงื่อนไขในการเข้าร่วมเนี่ยก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เรามีระดับ Tier Base Level อยู่ที่ระดับ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้แล้วนะครับ ของรางวัลเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ก้อน ก็คือก้อนแรกจะมาจากในช่วงระยะเวลากิจกรรมจะได้ทั้งสิ้น ห้าร้อย Stellar Jades แล้วก็จะอยู่เป็นกิจกรรมถาวรได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ Stellar Jades แต่เนื่องจากระยะเวลาตู้นายพลเนี่ยสิ้นสุดวันที่ สอง ตุลาคมครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีระยะเวลาในการเล่นกิจกรรมทั้งสิ้น สาม วันก่อนที่ตู้นายพลจะออก ดังนั้นผมจึงคำนวณเป็นได้วันละ เจ็ดสิบ Stellar Jades แล้วก็เป็น Stellar Jades ที่มาจากกิจกรรมถาวรทั้งหมด สามสิบ เม็ดนะครับ ดังนั้นการคำนวณเนี่ยก็จะเป็น เจ็ดสิบคูณสามบวกสามสิบ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ Stellar Jades เป็นการคำนวณเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นปริมาณ Stellar Jades ที่ได้จากกิจกรรมทั้งหมดก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ บวก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Stellar Jades นะครับ ลำดับถัดไปจะเป็นในส่วนของการทดสอบตัวละครครับ ซึ่งการทดสอบตัวละครก็จะมีตัวละครให้เราทดสอบทั้งหมด สี่ ตัวละครด้วยกันในครั้งนี้ จะประกอบไปด้วยนายพลเฟยเซียว โรบิน แม่คาฟกา แล้วก็แบ็กสวอน รวมทั้งสิ้น สี่ ตัวละคร ตัวละครละ ยี่สิบ Stellar Jades เพราะฉะนั้นการคำนวณก็จะเป็น ยี่สิบคูณสี่ เท่ากับ แปดสิบ Stellar Jades นะครับ ถัดไปจะเป็นในส่วนของ Daily Training หรือหลายคนอาจจะเรียกว่า Daily Quest ซึ่งตัว Daily Training เนี่ยเราจะได้ทั้งสิ้นวันละ หกสิบ Stellar Jades ระยะเวลา Patch อยู่ด้วยกันทั้งสิ้น ยี่สิบสอง วัน ดังนั้นการคำนวณก็จะเป็น หกสิบคูณยี่สิบสอง เท่ากับ หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบ Stellar Jades นะครับ ถัดไปจะเป็นในส่วนของ Daily Login ครับสำหรับตัว Daily Login ตามระยะเวลา patch ของตู้นายพลเนี่ย เราจะสามารถทำการล็อกอินได้ทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกัน จะประกอบด้วยวันที่ สิบสาม แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ของเดือนกันยายนครับ รวมทั้งสิ้น สอง วัน ยี่สิบคูณสอง เท่ากับ สี่สิบ Stellar Jades ถัดไปเป็น Tier Based Mission หรือว่าภารกิจเนื้อเรื่องหลัก ในส่วนตรงนี้ภารกิจเนื้อเรื่องหลักจะได้ทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบ Stellar Jades เป็นขั้นต่ำนะครับลำดับถัดไปเป็นอัปเดต patch ใหม่เวอร์ชัน สองจุดห้า ครับ เมื่อเราล็อกอินเข้าเกมเข้าไป ผู้พัฒนาเขาก็จะส่งจดหมายมาให้เราเนาะซึ่งในจดหมายเนี่ยก็จะมีเจ้าตัว Stellar Jades แนบอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น หกร้อย Stellar Jades เรียกได้ว่าล็อกอินเข้ามาแล้วก็รับกันไปแบบฟรีๆเลย อันนี้ง่ายมากๆ ถัดไปครับจะเป็นในส่วนของ Simulated Universe นะครับ ตามช่วงระยะเวลา patch ของตู้นายพลเนี่ยจะมีการรีเซ็ตทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน โดยการเล่นตัว Simulated Universe แต่ละครั้งเนี่ยก็จะได้ตัว Stellar Jades แตกต่างกันตามระดับของโลกหรือว่า Equilibrium นั่นเอง ซึ่งผมก็เอาตารางระดับ Equilibrium แนบเอาไว้ในตัวคลิปวิดีโอนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถดูในตารางได้เลย แต่ในการคำนวณครั้งนี้ผมจะใช้ที่ Equilibrium หก เป็นตัวอ้างอิง ดังนั้นการคำนวณเนี่ยก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบห้าคูณสาม เท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า Stellar Jades นะครับ ถัดไปเป็นตัว Divergent Universe เจ้าตัว Divergent Universe เนี่ยตาม patch เวอร์ชัน สองจุดห้า จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ ซึ่งการอัปเดตเพิ่มเติมนี้เราจะสามารถเก็บ Stellar Jades ได้เพิ่มขึ้น ห้าร้อย Stellar Jades ด้วยกันตามข้อมูล Official นะครับสำหรับเงื่อนไขในการเข้าร่วมเนี่ยก็ง่ายมากๆ ถ้าคุณเคลียร์ตัว Simulated Universe World สาม ขึ้นไปได้เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยคุณก็จะสามารถเข้าร่วมในตัว Divergent Universe ได้แล้วนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็น Content Endgame อย่าง Apocalyptic Shadow สำหรับใครที่ไม่ได้ลง Content Endgame ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมมีคำนวณแยกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ลง Content Endgame อย่าง Apocalyptic Shadow ก็จะได้ทั้งสิ้น แปดร้อย Stellar Jades เลยนะครับ ถ้าหากว่าทำดาวได้เต็ม ถัดไปก็จะเป็น Content Endgame อีกตัวหนึ่งที่จะเข้ามาในระหว่างตู้ของนายพล ซึ่งนั่นก็คือตัว Pure Fiction นั่นเองสำหรับตัว Pure Fiction ก็เช่นเดียวกัน ใครที่สามารถทำแต้มได้เกิน หกหมื่น แต้มขึ้นไปหรือว่าได้ดาวเต็มเนี่ย ก็จะได้ตัว Stellar Jades ทั้งสิ้น แปดร้อย Stellar Jades นะครับ ถัดไปเป็น Special Event ของ Patch Version นี้สำหรับ Gift of Comet อันนี้ก็คือแจกเลยฟรีๆเนาะ หนึ่งพัน Stellar Jades เงื่อนไขเนี่ยก็ง่ายมากๆ เพียงแค่คุณ Unlock ระบบ Travel Log ก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้แล้ว เข้าไปกดรับกันได้เลยเนาะ หนึ่งพัน Stellar Jades แบบฟรีๆไปเลยนะ เรียกได้ว่าแจกเยอะมากๆใน Patch นี้ครับ ถัดไปก็จะเป็นร้านค้าหรือว่า Store นั่นเอง ซึ่ง Store ในครั้งนี้จะมีการรีเซ็ตทั้งหมด หนึ่ง ครั้งด้วยกัน ก็คือประจำเดือนตุลาคม ซึ่งการรีเซ็ตเนี่ยจะทำให้เราสามารถแลกตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass ได้ทั้งหมด ห้า Passes ด้วยกันนะครับ ถัดไปจะเป็น Event สำหรับ Gift of Odyssey ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะแจกตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Pass ทั้งหมด สิบ Passes ด้วยกัน การเข้าร่วมเนี่ยก็ง่ายมากๆ เพียงแค่คุณ Unlock ตัว Travel Log แล้วก็เข้าไป ในตัว Travelog อันนี้แล้วก็สามารถกดรับได้เลยสำหรับสายฟรีก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ จะได้ทั้งสิ้น แปดพันสองร้อยยี่สิบห้า Stellar Jades กับอีก สิบห้า ตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Passes นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมกันบ้างแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยก็คือตัวเสบียงรถไฟหรือว่า Express Supply Pass ในที่นี้ผมจะใช้ตัวย่อเป็น อี เอส พี ละกันนะครับ ตัว Express Supply Pass เนี่ย เราจะได้วันละ เก้าสิบ Stellar Jades นะครับ ระยะเวลา patch อยู่ที่ ยี่สิบสอง วัน ดังนั้นการคำนวณก็จะเป็น เก้าสิบคูณยี่สิบสอง เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ Stellar Jades ถัดไปก็จะเป็น Nameless Owner หรือหลายคนก็อาจจะเรียกว่า Battle Pass นะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยจะได้ทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบ Stellar Jades กับตั๋วทองทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์กันแล้วนะครับ เราจะเริ่มจากการวิเคราะห์เจ้าตัว percentage ของ Stellar Jades ที่ได้รับสำหรับผู้เล่นในแต่ละสายกันก่อน ตัวแนวนอนเนี่ยจะเป็นผู้เล่นสายต่างๆ F ทู P คือสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ็น แอล คือเติม Battle Pass อย่างเดียว อี เอส พี คือเติมเสบียงรถไฟรายวันอย่างเดียว และ อี เอส พี บวก เอ็น แอล เนี่ยก็คือเติมทั้งสองเลย จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมื่อเทียบกับผู้เล่นที่เติมทั้งสองแล้วเนี่ยจะได้ Stellar Jades แตกต่างกันอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นแหล่งที่มาของ Stellar Jades ต่างๆสำหรับใน Patch เวอร์ชัน สองจุดห้า นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าแหล่งที่มาหลักเลยเนี่ยจะเป็น Events นะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว Content Endgame อยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาติดๆกับตัว Daily Training อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ Simulated Universe อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ อัปเดต Patch ใหม่อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัว Divergent Universe ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ตัว Tier Based Mission หรือว่าภารกิจในเรื่องอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทดสอบตัวละคร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Login อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมทำอีเวนต์กันนะครับ ในรอบนี้แจกเยอะมากๆเลย ถัดไปก็จะเป็นสรุปกันแล้ว ในส่วนสรุปผมก็จะทำตารางขึ้นมาเพื่อให้ดูง่าย ทางด้านซ้ายก็คือ Types หรือผู้เล่นสายต่างๆ F ทู P คือสายฟรีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็น แอล คือเติม Battle Pass อย่างเดียว อี เอส พี คือเติมเสบียงรถไฟหรือว่ารายวันอย่างเดียว แล้วก็ อี เอส พี บวก เอ็น แอล เนี่ยก็คือเติมทั้งสองเลย สำหรับสายฟรีในรอบนี้จะได้ทั้งสิ้น แปดพันสองร้อยยี่สิบห้า Stellar Jades แต่ถ้าไม่เล่น Content Endgame จะได้ทั้งสิ้น หกพันหกร้อยยี่สิบห้า Stellar Jades สำหรับใครที่ทำทุกอย่างเลย เติมรายวันด้วย แล้วก็เติม Battle Pass ด้วย รับกันไปเลย หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบห้า Stellar Jades ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับครึ่งแรก ถัดไปครับผมจะทำการเปลี่ยนตัว Stellar Jades ให้อยู่ในรูปของตั๋วทองหรือว่า Star Rail Special Passes นั่นเองนะ ผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้จะได้ทั้งสิ้น หกสิบหก ตั๋วทองครับ แต่ถ้าไม่ลง Content Endgame เนี่ยจะได้อยู่ที่ ห้าสิบหก ตั๋วทอง แต่ถ้าหากว่าคุณทำทุกอย่างเลย เติม Battle Pass ด้วย แล้วก็เติมรายวันด้วย ลง Content Endgame ด้วย รับไปเลยจุกๆ แปดสิบเจ็ด ตั๋วทองกันเลยทีเดียว สำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่มีแผนจะกดนายพลเฟเซียล โรบิน คาฟกา หรือแบ็กสวอนเนี่ย ก็ขอไว้โชคดีกับการกดกาชาด้วยนะครับ สิบ โรสทองออกกันแบบรัวๆเลย สุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชม รับฟังนะ บ๊ายบายจ้า